เฮ้ยไปไป
ออกมาจากตมแล้วครับ
ไปไปไปก่อน
เราประเดิมประเดิมการเอ่ออะไรแรกๆเออจริงๆเออใช่ไปเถอะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนมันไม่ใช่ที่หยุด มันไม่ใช่ที่หยุด
ไปกันเถอะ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  Let's go
มันไม่ใช่ที่หยุดมันหยุดข้างนอกไปเนี่ยข้างเขตสีเขียวดิไป
ครับผม นำไปเลยผมผมตามตูด เป็นไรเลย สุดแล้วเขายังไม่ออกมาพี่โม อ๋อเฮ้ยไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะพี่ อยู่สิบสี่วัน เมมผมพอ เมมผมพอ
เป็นมูลนี้พวกเราแล้วที่พูดภาษาอังกฤษได้
ถึง ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
นินทาคนแบบไม่ต้องอะไรนะ นินทาคนได้นี่โมซ้ายขวาขวาหน้าหน้า
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวาซ้ายขวา
ไทยไหนวะอ๋อ โอ้แต่นะ
ไม่ต้องหรอกสื่อมาก
จริงๆคือผมถ่ายประตูอยู่
ไปรถไป
เฮ้ยพี่เอ่อเดี๋ยวรอหยุดหน้าประตูสักสัก สัก